สคริปต์รีวิว ภาษาไทย ในปี สองพันยี่สิบหก โตโยต้าได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งกับการเปิดตัวโตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว่รุ่นใหม่ล่าสุดรถกระบะระดับตำนานที่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ไฮลักซ์ ทราโว่รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการทั้งความแข็งแกร่งและความหรูหราในคันเดียวโดยมีการปรับโฉมที่ชัดเจนและระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เริ่มจากการออกแบบภายนอกไฮลักซ์ ทราโว่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัย กระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่พร้อมเส้นโครเมียมที่ดูหรูหรา เสริมด้วยไฟหน้าเลดแมทริกที่ให้ความคมชัดในทุกสภาพถนนกันชนหน้าออกแบบให้ดูแข็งแรงและเพิ่มมิติความสปอร์ตฝากระโปรงหน้าถูกยกสันให้ดูบึกบึน ล้ออลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมด้วยเส้นสายตัวถังที่คมชัดและสวยงามตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย ด้านหลังยังมีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย พร้อมฝาท้ายที่ถูกออกแบบให้เปิดใช้งานได้ง่ายและมีความทนทานต่อการใช้งานหนัก สมรรถนะของ ไฮลักซ์ ทราโว่ สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายหลักเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ที่ให้กำลังสูงขึ้นถึง สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ โดยในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ทั้งโหมดออฟโรดโหมดโคลนและโหมดทรายที่ช่วยให้รถสามารถลุยได้ทุกสภาพถนน อีกทั้งยังมาพร้อมระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้เกาะถนนและนุ่มนวลมากขึ้น ภายในห้องโดยสาร ไฮลักซ์ ทราโว่ สองพันยี่สิบหก ได้รับการยกระดับให้หรูหราและทันสมัยมากกว่าเดิม แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศสำหรับเบาะคู่หน้า ระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ให้ความคมชัดและสมจริงภายในยังมีพื้นที่กว้างขวางทั้งแถวหน้าและแถวหลังพร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกเช่นช่องชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ด้านความปลอดภัย ไฮลักซ์ ทราโว่ สองพันยี่สิบหก ถูกติดตั้งเทคโนโลยี โตโยต้า Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเดินทาง เมื่อมองในเรื่องราคา โตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว่ สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวในหลายรุ่นย่อย โดยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึงกว่า หนึ่งล้านสี่แสน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ความทนทาน และความหรูหราที่ได้รับ สรุปแล้ว โตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว่ สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงรถกระบะที่เน้นความแข็งแกร่งเหมือนในอดีต แต่ยังพัฒนาให้เป็นรถที่หรูหรา ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและงานหนัก ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชื่น